ปรับโครงสร้างภาษีทั้งระบบนะคะ สูตรที่เสนอไป สิบห้า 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 นะ มันเป็นแนวคิดที่โอเคหรือเปล่า เห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงคะ
คำว่า สิบห้า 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 ข้อเสนอที่ยกมาเนี่ยมันคือการลดนะครับไม่ใช่เพิ่มนะครับลดภาษี corporate income tax ก็คือสีเหลืองลงมาลดภาษี personal income tax ลงมาและขึ้น แวต ก็คือตัวอันล่างสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราของเราเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรอยู่ใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่จำเป็นต้องลงไปเจอที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าตามประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับตั้งแต่เรา introduce ภาษีมูลค่าเพิ่มมาอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ตั้งแต่มีการจัดเก็บมาเนี่ยนะครับมีการต่ออายุการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเกือบจะต่อเนื่องกันทุกปีเลยนะครับในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะจริงๆแล้วไอ้การปรับอัตรา แวต ขึ้นเนี่ยมีรูมให้ทำได้เพราะอัตราตั้งต้นเนี่ยมันก็ต่ำอยู่แล้ว มีคนอีกจำนวนมากมีรายได้ในระดับที่ควรจะจ่ายภาษีแต่ไม่จ่ายก็ทำให้ความสามารถในการเก็บภาษีของรัฐเนี่ยมันด้อยลงไปเรื่อยๆแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างประชากรก็จะเห็นชัดนะครับว่าเราเนี่ยมีจำนวนประชากรวัยทำงานน้อยลงเรื่อยๆในขณะที่มีประชากรที่อยู่ในวัยควรจะได้ผลประโยชน์จากรัฐมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรว่าเทรนด์หลังจากนี้รัฐจะไม่เล็กลงนะครับรัฐต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามความจำเป็นต้องใช้จ่าย
ดร.พิพัฒน์คะ คือถ้าดูโดยไอเดียภาพรวมที่ท่านรัฐมนตรีพิชัยเสนอออกมานะคะ ปรับโครงสร้างภาษีทั้งระบบนะคะ สูตรที่เสนอไป สิบห้า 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 นะคะ ดร.มองว่ามันเป็นแนวคิดที่โอเคหรือเปล่า เห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงคะ
ครับเอาประเด็นแรกก่อนนะครับผมคิดว่ามันมีความจำเป็นจริงๆที่เราต้องมีการปฏิรูประบบรายได้ภาษีของไทยนะครับเอาอันที่หนึ่งก่อนนะครับผมผมขออนุญาตเอาชาร์ตขึ้นนิดนึงนะครับผมผมอยากผมอยากชี้ให้เห็นอะไรนิดนึง คืออยากให้ดูภาพทางขวาก่อนนะครับภาพทางขวาเนี่ยแสดงให้เห็นถึง รายได้ของรัฐนะครับกับรายจ่ายของรัฐนะครับจะสังเกตว่ารายได้ของรัฐก็คือ tax revenue ต่อ จี ดี พี เนี่ยนะครับสมัยก่อนสักสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สิบหก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนี้เราเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไหลลงเรื่อยๆ นะครับเกิดอะไรขึ้นก็แปลว่า ความสามารถในการจะเก็บภาษีของรัฐเนี่ยนะครับ ลดน้อยถอยลงเมื่อเทียบกับ ขนาดของ จี ดี พี นะครับซึ่งอันนี้นะครับผมคิดว่ามันมี สองสาม เรื่องอันที่หนึ่งก็คือว่าตัวตัวโครงสร้างของรายได้เองนะครับ มันเราเราโดนแรงกดดันให้ต้องลดหลายๆเรื่องอย่างเช่นลดพวกภาษีนำเข้านะครับตามกฎเกณฑ์ของโลกอะไรต่างๆนะครับแต่อีกอันนึงที่น่ากลัวกว่าผมเชื่อว่ามันเกิดจากภาวะที่เรามี informal sector ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามีคนอยู่ในประเทศอ่ะที่ไม่จ่ายภาษีหรือจ่ายภาษีต่ำกว่าที่ควรจะจ่ายเนี่ยเยอะขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับมันจะมี หลายคนนะครับอาจจะเห็นภาพอยู่แล้วนะครับว่าตั้งข้อสังเกตนะครับอย่างเช่นเอ๊ะทำไมธุรกิจหลายอันเนี่ยนะครับ แจ้งว่าขาดทุนตลอดเวลาแล้วไม่เคยต้องเสียภาษีเลย นะครับแต่เวลามีบุ๊กไปยื่นกับแบงค์เนี่ยนะครับมีกำไรให้แบงค์พิจารณาและให้แบงค์ปล่อยปล่อยเงินกู้ได้ ใช่ไหมฮะก็แสดงว่าเฮ้ยเรา under report รายได้กันอยู่หรือเปล่านะครับหรือนะครับหลายๆคนคงเห็นเวลาเราบอกว่า คนบอกว่าไม่ไม่รับเงินโอน ค้าขายไม่รับเงินโอนเพราะกลัวว่าสรรพากรจะมาไล่เก็บภาษี ก็แสดงว่ามีคนอีกจำนวนมากนะครับมีรายได้เกิดขึ้นมีรายได้ในระดับที่ควรจะจ่ายภาษีแต่ไม่จ่าย
ค่ะ
นะครับก็ทำให้ความสามารถในการเก็บภาษีของรัฐเนี่ยมันด้อยลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้ามองดูภาพทางขวามันก็เห็นได้ชัดนะครับว่าถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วเทรนด์มันเป็นอย่างนั้นนะครับก็คือรายได้ภาษีไม่โตเนี่ยนะครับในขณะที่ขนาดของรัฐเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆรัฐมีความจำเป็นต้องไปช่วยประชาชนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสังเกตยอดที่เด้งขึ้นไปสูงๆเนี่ยอันนั้นคือช่วงโควิด นะครับที่รัฐเนี่ยมีการกู้เงินนะครับมาช่วยเหลือประชาชนแล้วถ้าเราดูเทรนด์นะครับก็จะชัดเจนมากเลยว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลที่มีแนวโน้มของรายรับเนี่ยน้อยลงในขณะที่แนวโน้มของรายจ่ายเนี่ยสูงขึ้น นะครับซึ่งมันปล่อยไปอย่างนี้ไม่ได้นะครับปล่อยไปอย่างนี้แปลว่า ระดับรายได้จะน้อยกว่ารายจ่ายไปเรื่อยๆสุดท้ายที่เราบ่นว่าอะไรนะหนี้ครัวเรือนเกิดจากการใช้จ่ายเกินตัวเนี่ยรัฐบาลกำลังจะเจอปัญหานี้อยู่ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างประชากรก็จะเห็นชัดนะครับว่าเราเนี่ยมีจำนวนประชากรวัยทำงานน้อยลงเรื่อยๆในขณะที่มีประชากรที่อยู่ในวัยที่ ควรจะได้ผลประโยชน์จากรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลนะครับผลประโยชน์เรื่องของการเกษียณอายุนะครับรวมไปถึงผลประโยชน์ด้านสังคมต่างๆเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรว่าเทรนด์หลังจากนี้รัฐจะไม่เล็กลงนะครับรัฐจะต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามความจำเป็นต้องใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้มันจริงๆต้องแก้สองวิธีเลยนะครับคือหนึ่งคือรัฐก็ควรจะเล็กลงด้วยรัฐควรจะไม่ทำในสิ่งที่รัฐไม่ควรจะทำ ในขณะเดียวกันเนี่ยรายได้ก็ควรต้องสูงกว่านี้นะครับเพื่อให้รัฐเนี่ยมีเงินมีทรัพยากรไปใช้ในสิ่งที่รัฐควรจะทำเพิ่มมากขึ้น นะครับวิธีการขึ้นรายได้ของของเราเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันมีสองวิธีนะครับหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือขึ้นอัตราภาษีอันนี้ง่ายเลยอย่างที่ว่าเนี่ย แวต ขึ้นจากเจ็ดขึ้นไปเป็นสิบไหมมีคนพูดว่าไปสิบห้า นะครับ แต่อีกอันนึงเนี่ยนะครับซึ่งอาจจะเป็นวิธีที่ยากกว่าแต่ว่าควรทำด้วยเหมือนกันนะครับก็คือการขยายฐานภาษี นะครับคือไปแก้เมื่อกี้ที่บอกครับว่าทุกวันนี้ด้วยกฎด้วยอัตราที่เราใช้บังคับกันอยู่ทุกวันนี้ มันยังมีคนเก็บจ่ายภาษีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสร้างความไม่เท่าเทียมกันนะครับซึ่งอันนี้เราควรทำไปพร้อมๆกันด้วยก็คือต้องไปปฏิรูปเรื่องของการเอาคนเข้ามาในระบบ นะครับผมยกตัวอย่างนะครับสมัยก่อนเนี่ยมีข้อเสนอที่เรียกว่าเอ่อเอ่อ เอส เอ็ม อี บัญชีเดียว นะครับคือทำยังไงให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยใช้บัญชีเดียวไม่ใช่ใช้บัญชีนึงเอาไปจ่ายภาษีซึ่งไม่เคยกำไรเลย มีอีกบัญชีนึงเอาไปยื่นแบงค์นะครับที่ โชว์กำไร นะครับทำไงให้เขาต้องเอาบัญชีเดียวกันที่ไปโชว์ให้แบงก์ดูเนี่ยเอามาจ่ายภาษีให้รัฐ ใช่ไหมฮะแล้วก็เน้นเรื่องของการหลบเลี่ยงภาษีต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่ง คนทั่วไปเนี่ยนะครับก็เหมือนกันถ้าสามารถมีรายได้ไปขอกู้แบงก์ได้เนี่ยนะครับทำไมเขาถึง หลบเลี่ยงภาษีได้นะครับซึ่งประเด็นพวกนี้ผมคิดว่ามันต้องแก้ไขแล้วก็ต้องต้องทำจริงๆจังๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าทำอย่างทำแค่นั้นน่ะอาจจะไม่พออัตราภาษีเนี่ยก็อาจจะต้องมีรูมในการขยับขึ้นนะครับทีนี้ถามว่าเราควรขึ้นภาษีอะไรนะครับภาพทางซ้ายที่โชว์ให้ดูเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงสร้างของรายได้ของรัฐบาลไทย นะครับ สังเกตนะครับว่าอัตราภาษีเนี่ยนะครับน้ำเงินเข้มที่อยู่ด้านล่างสุดเนี่ยนะครับก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับสีฟ้าตรงกลางเนี่ยนะครับก็คือภาษี รายได้บุคคลธรรมดาก็คือเก็บจากเงินเดือนเก็บจากรายได้ที่บุคคลได้มาเนี่ยนะครับ สีเหลืองนะครับคือ corporate income tax คือรายได้นิติบุคคล นะครับ แล้วก็อันข้างบนเนี่ยอันอันถัดไปเนี่ยนะครับก็คือรายได้สรรพสามิตนะครับจะสังเกตว่าสี่ ชิ้นเนี่ยนะครับก็คือรายได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีบุคคลธรรมดาภาษีนิติบุคคลแล้วก็รายได้จากภาษีสรรพสามิตนะครับเป็นรายได้หลักของประเทศนะครับ ทีนี้ถามว่าตรงไหนเนี่ยมีรูมให้ขึ้นได้บ้างนะครับเมื่อกี้อย่างที่เมื่อกี้คุยนะครับคำว่าสิบห้า สิบห้า สิบห้าข้อเสนอที่ยกมาเนี่ย มันคือการลดนะครับไม่ใช่เพิ่มนะครับลดภาษี corporate income tax ก็คือสีเหลืองลงมาลดภาษี personal income tax ลงมานะครับและขึ้น แวต ก็คือตัวสุดอันอันล่างสุดนะครับสังเกตนะครับเพราะอะไรเพราะว่า ใน context ของโลกเนี่ยจริงๆมันก็มีมันก็มีมันก็มี issue เหมือนกันว่าตอนนี้เรากำลังจะ implement global minimum tax ใช่ไหมครับมีการบอกว่าในโลกนี้จะไม่ควรเก็บภาษีเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีคำถามว่าเอ๊ะแล้วภาษี corporate income tax เราที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราแข่งได้กับโลกไหมที่ที่ที่โลกเนี่ยลดลงอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ อาจจะพอลดได้แต่ไม่จำเป็นเพราะผมเชื่อว่าเนื่องจากการเก็บ global minimum tax เนี่ย มันคือการบอกว่าห้ามประเทศไหนเนี่ยเก็บต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราของเราเนี่ยควรจะไม่ควรจะต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ควรอยู่ใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่จำเป็นต้องลงไปเจอที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะลงก็อาจจะลงได้บ้างนิดหน่อยแต่ไม่มีความจำเป็นที่จะลงไปเจอ สิบห้า เลยครับเพราะทุกคนก็อยู่ที่ สิบห้า หมด ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะอยู่เกิน สิบห้า ได้เล็กน้อยเพราะว่าโอกาสที่โอ้โหบริษัทที่อยู่ในประเทศจะย้ายไปอยู่ประเทศอื่นโดยที่ส่วนต่างของภาษีที่ไม่ได้เยอะเนี่ยผมว่าต้นทุนมันเยอะกว่านะครับงั้นก็อาจจะมีรูมให้ลงได้บ้างแต่ว่าไม่อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องลงไปเจอที่ สิบห้า personal income tax อันนี้ เป็น issue ที่ผมว่ามันเป็นประเด็นเรื่องของ distribution ประเด็นเรื่องของโครงสร้างมากกว่าเรื่องของอัตราภาษีเพราะว่า เราต้องจากรายได้เราเนี่ยนะครับมันมีค่าลดหย่อนมีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยก่อนจะมาคำนวณภาษีเนี่ยมีเรื่องอื่นอีกเยอะเดี๋ยวอาจจะคุยแยกต่างหากได้นะครับแต่ แวต เนี่ยนะครับเป็นตัวที่น่าจะง่ายที่สุด เพราะอะไรฮะเพราะมีอัตราเดียวนะครับเราเก็บภาษี แวต ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าตามประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับตั้งแต่เรา introduce ภาษีมูลค่าเพิ่มมาตั้งแต่ ช่วงปีหนึ่งเก้าเก้าผมน่าจะจำไม่ผิดน่าจะเก้าสิบสองนะฮะ อัตราภาษีเนี่ยถูกตั้งไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอัตราภาษีเนี่ยถูก hard code นะครับถูกเขียนเอาไว้ในประมวลรัษฎากรใครเข้าไปในประมวลรัษฎากรก็จะพบว่าอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตั้งแต่มีการจัดเก็บมาเนี่ยนะครับมีการต่ออายุการลดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยต่อเนื่องกันมา เกือบจะต่อเนื่องกันทุกปีเลยนะครับในรอบสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะจริงๆแล้วไอ้การปรับอัตรา แวต ขึ้นเนี่ยเป็นมีรูมให้ทำได้เพราะอัตราตั้งต้นเนี่ยมันก็ต่ำอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดเราไปดูว่าผลกระทบเนี่ยนะครับทุกวันนี้เราได้ภาษี แวต เนี่ยนะครับประมาณ หกแสนเก้าหมื่น ล้านหรือตีกลมๆก็คือประมาณ เจ็ดแสน ล้านที่อัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แปลว่า แวต ขึ้นแค่หนึ่ง point เนี่ยนะครับน่าจะได้รายได้กลับมาประมาณสัก เก้าหมื่น กว่าล้านเกือบๆแสนล้าน นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ฟังดูมันก็ ง่ายดีทำได้นี่เอ้ขึ้นจากเจ็ดไปแปดได้มาแสนล้านทำไมไม่แปดไปเก้าไม่เก้าไปสิบนะครับปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือ แวต เนี่ยเป็นอัตราภาษีที่ทุกคนจ่ายหมดถูกไหมครับไม่ว่ารายได้น้อยรายได้มากเพราะฉะนั้นเราจะมีคำหนึ่งคือคำว่า อัตราภาษีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าอัตราภาษีถดถอยหรือ regressive tax ตรงที่มีความเป็นไปได้ที่ ภาระภาษีต่อรายได้เนี่ยมันอาจจะสูงกว่าสำหรับคนมีรายได้น้อยนึกออกไหมฮะเพราะคนมีรายได้น้อยเนี่ยก็อาจจะใช้จ่ายในอัตราที่ค่อนข้างสูงงั้นต้องจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับงั้นในการขึ้น แวต เนี่ยอาจจะกระทบในแง่ของภาระภาษีต่อรายได้เนี่ยอาจจะกระทบผู้มีรายได้น้อยเนี่ยมากกว่าผู้มีรายได้มากงั้นกลายเป็นว่าภาระนะครับที่เพิ่มเติมของการขึ้นภาษี แวต เนี่ยอาจจะไปตกอยู่กับผู้มีรายได้น้อยค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดูในประสบการณ์ของต่างประเทศเนี่ยขึ้นแบบทีไรเนี่ยเศรษฐกิจชะลอหมดเลย นะครับงั้นทั้งสองเรื่องนะครับขึ้นปุ๊บเศรษฐกิจชะลอกับภาระภาษีที่โผล่ไปกับอยู่กับคนมีรายได้น้อยเยอะเนี่ยนะครับทำให้การขึ้น แวต เนี่ยเป็นประเด็นทางการเมืองที่ทำไม่ได้มาตลอดสามสิบปีที่ผ่านมา เมืองไทยคิดดูว่าพยายามขึ้นมาสามสิบปีไม่เคยขึ้นได้เลยนะ ทีเนี้ยจริงๆผมว่าผมผมเชื่อว่าตอนนี้เรามีเทคโนโลยีที่ดีพอเรามี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการจับจ่ายใช้สอยนึกออกไหมฮะสมมติเราไปร้านสะดวกซื้อเนี่ยเรายังสะสมแต้มของร้านสะดวกซื้อได้เลยอ่ะ ทำไมเราจับสะสมแต้มของการจ่าย แวต ไม่ได้ ถูกไหมฮะงั้นจริงๆผมว่ามันก็มี room นะครับก็คือขึ้นอัตราภาษีในระดับหนึ่ง แล้ว rebate ส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยครับคืนไปให้ผู้มีรายได้น้อยเพื่อลด ผลกระทบลดภาระที่เพิ่มเติมกับผู้มีรายได้น้อย งั้นถามว่า room ในการทำได้ไหมผมเชื่อว่า แวต อาจจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดในการขึ้นภาษีถ้าเราเชื่อว่า ภาพทางขวานะครับคือประเทศมีปัญหาจากรายได้ไม่พอ
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าอย่างที่บอกวิธีการขึ้นรายได้ภาษีมีสองวิธีการคือการขยายฐานภาษีกับการขึ้นอัตราภาษี นะครับสองอันนี้อาจจะต้องทำไปด้วยกันเลยคือทำไงให้ฐานภาษีมันโตขึ้นนะครับแล้วถ้ามันยังไม่พอก็ขึ้นอัตราภาษีช่วยถ้าดูใน room ใน context ของโลก context อะไรต่างๆเนี่ย แวต ก็อาจจะเป็น room ตัวหนึ่งแต่ไม่ใช่ตัวเดียวนะครับมีหลายอย่างที่อาจจะทำได้เช่นหลายคนพูดถึง wealth tax คือไปเก็บภาษีจากความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นเพื่อให้ improve การกระจายรายได้การไปเก็บพวก carbon tax เพิ่มมากขึ้นแต่ตรงนั้นก็จะไปกระทบต่อเรื่องของราคาพลังงานแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ควรต้องทำเพราะเรายังเก็บ carbon tax ในอัตราที่ต่ำกว่าที่อื่นนะครับงั้น context ภาพใหญ่ผมว่าเป็นประมาณนี้ครับถามว่า สิบห้า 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 ได้ไหมผมว่าอันนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยสามารถดีเบตกันได้หมดเลย นะครับไม่เพราะไม่มีอะไรที่บอกว่าเราต้องไปที่ สิบห้า สิบห้า สิบห้า
ค่ะ เรื่องอัตราเนี่ยเดี๋ยวเราชวนดรแสดงความเห็นแน่นอนนะคะว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่กันแน่ที่มีความเป็นไปได้จริงในทางเศรษฐกิจนะคะ ทีนี้เรื่องแนวคิดโอเคนะคะ มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องหารายได้เพิ่มนะคะ ในสองมิติขึ้นเรทนะคะ หรือว่าขยายฐานตรงตัวฐานเนี่ยนะคะ ก็อยากชวนดรคุยเพราะว่าหลายฝ่ายก็มองว่าปัญหามันอยู่ตรงนี้นี่แหละนะคะ มันมีส่วนของฐานภาษีที่มันมีคำถามว่าคนในระบบภาษีของเมืองไทยเนี่ยน้อยมากนะคะ ยื่นภาษีที่เป็นภาษีเงินได้ สิบเอ็ด จ่ายจริง สี่ ล้าน สี่ ล้านแบก หกสิบเจ็ดสิบ ล้านนะคะ แล้วก็เอ่อมันก็เป็นจุดที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยมีรายได้น้อยนะคะ ก็มีข้อเสนอบอกว่าไปเก็บภาษีที่ควรจะต้องเก็บได้ให้เข้ามาอยู่ในระบบก่อนหรือเปล่านะคะ แทนที่จะไปปรับส่วนที่เป็นเรทของภาษีขึ้นนะคะ หรือว่าเลยไปเก็บภาษีส่วนอื่นๆตามเนี่ย เอ่อ ดร.มองยังไงครับ ตั้งแต่จุดที่เป็นตั้งต้นที่ทำให้เราเก็บภาษีได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เราต้องแก้ไขปัญหาตรงนั้นก่อนไหม
ใช่ครับผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่สำคัญแต่อย่างแต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราพูดเฉพาะ tax เนี่ยพูดเฉพาะ personal income tax เนี่ย personal income tax เป็นฐานที่ไม่ได้ใหญ่เลยนะ นะฐาน personal income tax เนี่ยคือสีฟ้าที่เราเห็นอยู่ในรูปเนี่ยนะครับน้อยกว่า แวต ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น personal income tax ก็จำเป็นนะครับแล้วก็ควรด้วยซ้ำนะครับที่จะขยายฐานไปทำยังไงให้ ความ การไปตามเก็บเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วต้นทุนในการหลีกเลี่ยงเนี่ยให้มันน้อยลง หมายความว่าทำไงให้คนให้ให้ให้รัฐบาลสามารถไป identify ได้ว่าใคร under report รายได้นะครับแต่การ under report รายได้เนี่ยมันเกิดขึ้นทั้ง personal income tax แล้วก็ corporate income tax นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกผมคิดว่าการไปเพิ่มฐานภาษีคือไปเพิ่ม
อืม
เก็บในสิ่งในคนที่ควรเก็บภายใต้กฎระเบียบในปัจจุบันนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเอากฎปัจจุบันก่อนเนี่ยนะครับทำยังไงให้ระดับคนที่ควรจะต้องเสียภาษีเนี่ยเสียให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือสร้างความเท่าเทียมกันในในระบบภาษีก่อนนะครับซึ่งอันนั้นนะผมคิดว่าจำเป็นมากๆเลยมันแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นเรื่องที่ยากเพราะคนที่ไม่ได้จ่ายภาษีอยู่ในปัจจุบันไม่มีใครอยากจ่ายเพิ่มแน่นอน
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับแต่ถ้าเราไปดูในในตลาดไปดูในร้านค้าเนี่ยเราก็จะไปเจอว่าโอ้โหบางร้านเนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีใช่ไหมฮะแต่ว่าทำไมภาษีจ่ายหรือไม่ ผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีกลไกในการตรวจสอบภาษีเนี่ยดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับการใช้เงินโอนอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
transaction ที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์ตรวจสอบได้ง่ายเนี่ยนะครับผมคิดว่าทำให้การประเมินภาษีเนี่ยมันดีขึ้นเยอะเลย ครับงั้นคำถามคือเราจะไปทำยังไงตรงนั้นที่ทำให้การขยายภาษีในขณะเดียวกันไม่ใช่แค่การ enforce อย่างเดียวแต่น่าจะควรจะเป็นเรื่องของการสร้าง incentive ด้วยนะครับว่าระบบภาษีเนี่ยเราทำไงให้เราสามารถที่จะ
ค่ะ
เช็คสามารถที่จะการยื่นแบบการทำอะไรต่างๆเนี่ยทำให้การจ่ายภาษีเนี่ยมันง่ายนะครับแล้วทำให้คนรู้สึกว่าอัตรามันก็ไม่ได้สูงนี่นาเราไปหลบทำไมนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทำโทษให้มันแพงๆ อาจจะต้องทำสามเรื่องพร้อมกันเลยนะครับก็คือทำระบบตรวจสอบด้วยนะครับไปเพิ่ม
ค่ะ
incentive ในการให้คนมาเข้าระบบภาษีนะครับไม่ว่า incentive จะเป็นอะไรอย่างเมื่อกี้ไอ้เรื่องของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี บัญชีเดียวเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็อันที่สามคือเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบแล้วก็ประเมินภาษี นะครับผมว่าต้องเนี่ยทั้งสามเรื่องเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ที่ที่สำคัญมาก
ค่ะ ตรง Incentive เนี่ยก็น่าสนใจนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของสิ่งที่เป็น Incentive แบบเป็นรูปธรรมแล้วนะคะ สิ่งที่ทำให้มีความเชื่อมั่นหรือว่าความ อ่า ตั้งใจความต้องการที่จะจ่ายภาษีเนี่ยก็ดูจะเป็นสิ่งที่ อ่า เป็นเรื่องยากของไทยนะคะ ก็จะมีคำถามสำหรับบางกลุ่มนะคะว่าจ่ายภาษีไปทำไม จ่ายแล้วได้อะไรนะคะ ผลลัพธ์ของการจ่ายภาษี สิ่งที่เป็นสวัสดิการตามกลับมาเนี่ย มันอาจจะดูไม่ได้ไม่ได้เป็นที่พอใจนะคะ จึงทำให้มันมีสิ่งที่เป็น mindset เหล่านี้เกิดขึ้น ซึ่งสุดท้ายมัน เอฟเฟกต์กับระบบภาษีอย่างมากเลยนะคะ ดร.มียังไงกับส่วนนี้
เอ่อเนี่ยผมว่าคืออาจจะเป็นย้อนกลับไปคนอาจจะรู้สึกว่าฉันจ่ายไปทำไมใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ทำให้คนเห็นภาพมากขึ้นว่าจ่ายไปแล้วมันได้ประโยชน์ใช่ไหมครับและการที่หลบเลี่ยงภาษีเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะครับแล้วเราก็ เห็นให้ภาพชัดเจนว่าผมว่าจริงๆมันเห็นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการรั่วไหลนะครับการใช้จ่ายการปัญหาคอร์รัปชันปัญหาว่าใช้แล้วได้จ่ายไปแล้วได้อะไรเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นที่ที่สำคัญจริงๆงั้นสร้าง mindset พวกนี้แล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่าระบบภาษีเนี่ยมันมันเป็นระบบที่เข้มงวดนะครับแล้วก็ ต้องใช้บังคับได้จริงๆ อย่างอย่างในสหรัฐจะมีคำใช่ไหมฮะที่บอกว่า nothing is certain but death and taxes นะครับก็คือไม่มีอะไรแน่นอนเท่ากับความตายแล้วการเสียภาษี คือทำให้คนรู้สึกว่าการเสียภาษีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอ่ะผมว่าอันนี้มันจะเป็นทั้งทั้งเป็นทั้งหน้าที่แล้วเป็นสิ่งที่ต้องทำนะครับมันก็จะทำให้คนรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของของของภาษีได้
ค่ะ